ยูฮูยูฮูโอ้วันนี้เราเปลี่ยนสถานที่มาอยู่ที่ทะเลนะจ๊ะ ทะเลหาดนางลำโอ้มีมากับพี่ช้างนะป้านป้านจุ่มจุ่มจุ่มน้องๆรู้ไหม ช้างภาษาอังกฤษว่ายังไง elephant ช้างไงจ๊ะ และก็นี่ crocodile จระเข้โอ้ เดินส่ายหางดุกดิกดุกดิกไปมาเลย crocodile จระเข้และเรายังมีม้าลายมาด้วย zebra ม้าลาย ตัวนี้ล่ะ ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ว้าวไปเลย โอ้โห มีก็อดซิลล่าด้วยดูสิอู้อู้มาลองเปิดก็อดซิลล่าเลยดีกว่า โอ้อ่ะลองเดินดูสิ เดินได้ไหม ได้ แต่ตอนนี้ตอนกลางวันนะ แสงยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เลย ไปดูตัวอื่นกันต่อดีกว่า เอ๊ะ ใครมานอนคว่ำหน้าอยู่ตรงนั้นเนี่ยเว้ย dog หมา dog หมาว้าและตัวสุดท้าย buffalo ควาย พี่ควายสีแดงไปเลย ไปเลย บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ